ขอโทษครับขอโทษครับ ผมยาวเหมือนพิมพ์ตาครับผมแต่ถ้าผมรักคุณขึ้นมาแล้วคุณได้ทิม หยอกเล่นครับ อยากได้ปลาวาฬไหม เลี้ยงปลา เลี้ยงปลาคาร์ฟจักรพรรดิอยู่ข้างล่างครับตู้เล็กครับ ปลาทองมาตู้น่าจะแตก หมากัดกับหมูเฮ้ย รักครับรักครับ รักทุกคนเลย รักจริงๆนะ ไลฟ์อีกนานไหมไม่นานครับผมเดี๋ยวคนดูถึง 2,000 ปุ๊บก็ลงปั๊บ จะแสดงซีรีส์วายอีกไหมถ้าบทบาทมันน่าสนุกแล้วมันน่าสนใจก็ ไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธเลยครับ ไม่ดุ แปลไม่ดุ ไม่ดุ มีแมวกี่ตัวมีแมว6ตัวครับ6ตัว อยากได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกได้ครับ ออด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  ออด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  ชิวๆเลย อยากเห็นแปลน stream เกม อ่ะอัดนะครับ เสียงนาฬิกาปลุกอะครับ เสาร์นี้สู้ๆนะครับ ถ้าสอบได้เดี๋ยวมีรางวัลให้ แต่แนวแนวแนวแต่แนวแนวแนว Happy Birthday ครับ มีความสุขมากๆครับผมคิดสิ่งใดก็สมตามปรารถนาในทุกๆเรื่อง คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง คิดอะไรได้อย่างนั้นนะครับผมขอให้ตื่นเช้ามาเป็นวันที่ดีตลอดปีไปไหนก็เดินทางด้วยความปลอดภัยเจอแต่มิตรภาพที่ดีครับผมเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะครับผม แปลนชื่อเล่นชื่อแผนครับ ขอร่างเหมือนวันนั้น ไม่ได้ครับผม นานๆที อย่าเพิ่งลงไลฟ์จะอาบน้ำไปอาบด้วยได้ไหม ได้ไหมไปอาบด้วยได้ไหม ขอไปอาบน้ำด้วยได้ไหม สัญญาจะอยู่เฉยๆไม่ไปไหน ขอไปอาบน้ำด้วยได้ไหม เดี๋ยวจะปิดตา ปิดตาอย่างนี้ โอ้ย2,000แล้วไปแล้วดีกว่า ไปแล้วนะ ขอพื้นที่เล็กๆให้ยังเป็นเด็กได้หรือเปล่า ไม่ไปหรอก มีปัญหาปะ มีปัญหาปะ ไม่ไปหรอก ถ้าไม่ให้ไปให้พิมพ์คำว่าลิเวอร์พูลตกรอบมาครับทุกคน ถ้ายังไม่อยากให้ไปให้พิมพ์คำว่าลิเวอร์พูลตกรอบมากันครับ โอ้ไม่มีใครพิมพ์เลยอะ ไม่พิมพ์ไปแล้วก็ได้ ไม่มีใครอยากให้อยู่ก็ไปก็ได้ ถ้าไม่มีใครอยากให้อยู่ไปแล้วนะ ถ้าอยากให้อยู่ก็แค่พิมพ์มาแค่นั้นเอง ไม่เห็นยากเลย ก็แค่พิมพ์ว่าลิเวอร์พูลตกรอบเอง ไม่รักกันจริง ไม่รักกันจริงนี่นา แค่พิมพ์ลิเวอร์พูลตกรอบก่อน